พามาเที่ยวงานถิ่นฐานน้ำตาลโตนดนะคะอำเภอวัดโบสถ์พิษณุโลกนะคะจัดที่ที่ว่าการอำเภอ วัดโบสถ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มของตำบลหินลาดต่างๆค่ะก็จะมีซุ้มมา อันนี้จะซุ้มที่สวยแล้วก็เป็นมุมสูงนะคะ มองไปรอบๆงานได้ ส่วนด้านหน้าจะเป็นเวทีนะคะ การแสดงต่างๆ จุดเด่นก็คือแน่นอนสินค้าจากน้ำตาลนะคะ อาจจะเป็น น้ำตาลสดที่เป็นขวดเดี๋ยวนี้เป็นขวดนะคะ มีขวดใหญ่ขวดเล็กมีลอนตาลเชื่อมนะคะ อันนี้ก็ราคา สามสิบ บาทนะคะ น้ำตาลปึกนะคะ อันนี้ก็จะมีอาหารของคนชนชั้นสูงนะแกงหัวตาลนะคะ ถุงละ หกสิบ บาท มีการทำทองม้วนนะคะ ทองม้วนสดให้ดูด้วย อันนี้ก็จะมีนอกจากนี้ก็จะมีพวกอของเล่นต่างๆนะคะ ให้เด็กๆมาเล่นกันได้นะคะ มีหุ่นยืนนะคะเนาะเขาเรียกว่าหุ่นใบหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีการล้วงไหนะคะ สร้างความสนุกสนานของประชาชนมากมายนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดติดตาม